ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ลึกลับหลอน
วันนี้เป็นอีกวันที่ฉันทำงานพิเศษที่ร้านกาแฟจนดึกดื่น แม้จะเหนื่อยแค่ไหน ฉันก็รู้สึกภูมิใจที่สามารถหารายได้พิเศษเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัว ขณะที่เช็ดโต๊ะและเก็บของเตรียมปิดร้าน ใจฉันก็นึกถึงบ้านที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเมือง นึกถึงเตียงอันแสนสบายที่รอฉันอยู่ในห้องนอน เมื่อเสร็จสิ้นงานและกล่าวลาคนในร้าน ฉันรีบก้าวออกจากร้านกาแฟที่กำลังจะปิดไฟ ฉันหันไปมองนาฬิกาที่ข้อมือ เห็นว่าเวลานั้นเกือบจะ5 ทุ่มแล้ว ซึ่งเป็นเวลาที่รถเมล์สายสุดท้ายกำลังจะออกจากป้ายหน้าร้าน ฉันจึงต้องรีบวิ่งไปยังป้ายนั้นทันที ไม่เช่นนั้นคงต้องเดินกลับบ้านในความมืดซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันกลัวที่สุด ทันทีที่มาถึงป้ายรถเมล์ ฉันก็เห็นรถเมล์สายสุดท้ายกำลังเปิดประตูรับผู้โดยสาร ฉันรีบก้าวขึ้นไปโดยไม่รอช้า เมื่อเข้ามาในรถเมล์และนั่งลงที่เบาะใกล้ประตูรถเมล์ ขณะที่รถเมล์เริ่มเคลื่อนที่ออกจากป้าย ฉันอดไม่ได้ที่จะมองไปรอบๆ ภายในรถเมล์ ผู้โดยสารที่เหลืออยู่มีเพียงไม่กี่คน บางคนก้มหน้ามองโทรศัพท์ บางคนหลับตาพักผ่อนจากวันที่เหนื่อยล้า ฉันคิดว่าคืนนี้คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทันทีที่ฉันหันไปมองที่เบาะหลังสุด ฉันเห็นผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น เธอเป็นหญิงสาวที่ดูอายุไม่น่าจะเกิน 30 ปี ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง และแววตาของเธอดูหม่นหมอง เหมือนคนที่ผ่านเรื่องราวหนักหน่วงมามากมาย ผมของเธอยาว และสีดำสนิทปกคลุมไปทั่วใบหน้า ทำให้ฉันไม่สามารถเห็นหน้าตาเธอได้ชัดเจน เสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ดูเรียบง่าย แต่มีรอยเปื้อนและดูเก่าเหมือนกับว่า เธอไม่ได้เปลี่ยนเสื้อมาหลายวัน ฉันพยายามไม่จ้องมองเธอมากเกินไป แต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสัยว่าทำไมเธอถึงดูเศร้าเช่นนี้ ฉันเริ่มคิดว่าบางทีเธออาจจะมีปัญหา หรือเรื่องราวที่ทำให้เธอเศร้าเสียใจ จิตใจของฉันเริ่มฟุ้งซ่านไปกับความคิดต่างๆ ฉันพยายามไม่สนใจ และหันกลับมามองหน้าต่าง แต่ความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังคงอยู่ เมื่อรถเมล์แล่นไปเรื่อยๆ ฉันเริ่มสังเกตเห็นว่าเธอไม่ขยับตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนท่าทางหรือลุกขึ้นจากที่นั่ง ราวกับว่าเธอเป็นรูปปั้นที่ถูกตั้งไว้ตรงนั้น แววตาของเธอมองตรงไปข้างหน้าอย่างไม่มีชีวิตชีวา ฉันเริ่มรู้สึกว่า มีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเธอ ความรู้สึกกลัวเริ่มเข้ามาในจิตใจของฉัน ในขณะที่รถเมล์แล่นผ่านถนนที่เงียบสงัด ฉันสังเกตเห็นว่าผู้โดยสารคนอื่นๆ ก็ดูเหมือนจะรู้สึกไม่สบายใจกับการมีอยู่ของเธอเหมือนกัน บางคนหันไปมองเธออย่างสงสัย บางคนพยายามหลีกเลี่ยงการมองไปที่เธอ เหมือนกับว่าทุกคนรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อยู่รอบตัวเธอ ฉันเริ่มรู้สึกหนาวเย็นอย่างประหลาด แม้จะไม่มีลมพัดเข้ามาในรถเมล์ ฉันห่อไหล่และกอดกระเป๋าของฉันแน่น พยายามทำใจให้สงบ แต่ก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกกลัวได้ ความเงียบสงัดในรถเมล์ทำให้ความคิดของฉันยิ่งฟุ้งซ่าน ฉันเริ่มได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดังในหู ฉันหันกลับไปมองเธออีกครั้ง และเห็นว่าเธอยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ท่ามกลางแสงไฟถนนที่ผ่านเข้ามา ทำให้ฉันเห็นเงาของเธอที่สะท้อนในกระจกหน้าต่าง แสงไฟนั้นทำให้ฉันเห็นใบหน้าของเธอชัดเจนขึ้น ฉันรู้สึกขนลุกเมื่อเห็นแววตาของเธอ ที่ดูเหมือนจะมองตรงมาที่ฉันราวกับว่า เธอกำลังส่งสัญญาณบางอย่าง ฉันพยายามไม่คิดมากและหันกลับไปมองทางข้างหน้า แต่ในใจฉันยังคงรู้สึกกลัว ฉันเริ่มนึกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณที่เคยได้ยินมาจากเพื่อน บางคนเล่าว่า เคยเห็นวิญญาณบนรถเมล์ บางคนบอกว่า เคยได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ จากเบาะหลัง แต่ฉันพยายามบอกตัวเองว่านั่นเป็นเพียงเรื่องเล่าเพื่อหลอกเด็ก เวลาผ่านไปเหมือนช้าลงทุกวินาที ฉันรู้สึกว่ารถเมล์คืนนั้นยาวนานกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ฉันนั่งเกร็งและพยายามไม่คิดมาก แต่ความกลัวก็ยังคงอยู่ในใจ ฉันหันกลับไปมองเธออีกครั้ง และเห็นว่าเธอยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ไม่ขยับตัวเลย ความเงียบสงัดทำให้ฉันรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ผิดปกติกำลังเกิดขึ้น ฉันเริ่มสงสัยว่าผู้โดยสารหญิงคนนั้นเป็นใคร และทำไม เธอถึงดูเศร้าเช่นนั้น ฉันพยายามรวบรวมความกล้า และถามเธอว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมา เธอยังคงนั่งนิ่งและมองไปข้างหน้า ในขณะที่รถเมล์วิ่งผ่านแสงไฟนีออนที่สว่างขึ้นอีกครั้ง ฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆมาจากที่ไหนไม่รู้ เสียงนั้นอ่อนโยนแต่น่ากลัว เหมือนเสียงของลมที่พัดผ่าน ฉันพยายามเพ่งสมาธิฟัง แต่เสียงนั้นก็หายไป เมื่อรถเมล์ผ่านไฟนีออนอีกครั้ง ในขณะที่รถเมล์กำลังเคลื่อนที่ไปในความมืดของคืน ฉันยังคงพยายามสงบสติอารมณ์และบอกตัวเองว่า เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงจินตนาการของฉันเท่านั้น แต่ความรู้สึกไม่สบายใจ ก็ยังคงรบกวนจิตใจของฉันอย่างไม่หยุดหย่อน ฉันหันไปมองหน้าต่างข้างๆ เพื่อเบี่ยงเบนความคิด แต่ทุกครั้งที่ฉันหันไปมองที่กระจกบานหน้า ฉันกลับเห็นเงาของผู้โดยสารหญิงคนนั้นสะท้อนอยู่ในนั้น เงาของเธอไม่เหมือนเงาของมนุษย์ธรรมดา มันดูพร่ามัวและบิดเบี้ยว คล้ายกับเงาของสิ่งที่ไม่ใช่คน ฉันพยายามไม่ใส่ใจและบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงการสะท้อนของแสงไฟถนนที่ผ่านเข้ามาในรถ แต่ทุกครั้งที่ฉันหันกลับไปมอง เงานั้นยังคงอยู่ และดูเหมือนจะขยับเข้ามาใกล้ฉันมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเริ่มรู้สึกหนาวเย็นในใจ แม้ว่าอากาศในรถเมล์จะไม่เย็นเลย ฉันห่อไหล่และกอดตัวเองแน่น พยายามทำใจให้สงบ แต่ความกลัวก็ยังคงอยู่ ฉันหันกลับไปมองผู้โดยสารหญิงคนนั้นอีกครั้ง และเห็นว่าเธอยังคงนั่งอยู่ที่เดิม แต่เงาของเธอกลับขยับเข้ามาใกล้ฉันมากขึ้น ในกระจกบานหน้า รถเมล์แล่นไปเรื่อยๆ ในความมืดของค่ำคืนนี้ แสงไฟถนนที่ผ่านเข้ามาทำให้เงาของผู้โดยสารหญิงคนนั้นในกระจกบานหน้า ดูพร่ามัวและบิดเบี้ยวมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันพยายามไม่สนใจ และบอกตัวเองว่านี่เป็นเพียงการสะท้อนของแสงไฟ แต่ความกลัวในใจของฉันยังคงเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อน ขณะที่รถเมล์แล่นผ่านจุดที่ฉันรู้ว่ามีประวัติเกี่ยวกับอุบัติเหตุใหญ่ ซึ่งเคยมีข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในที่นี้ ฉันเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ มาจากที่ไหนไม่รู้ เสียงนั้นอ่อนโยนแต่ชัดเจน เหมือนมีใครบางคนกำลังพูดคุยกันอยู่ในความมืด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงคน และมันทำให้ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย ฉันพยายามหาต้นตอของเสียงแต่ไม่พบอะไร ฉันหันไปมองผู้โดยสารคนอื่นๆ ทุกคนยังคงนั่งเงียบและไม่รู้สึกถึงความผิดปกติใดๆ ฉันพยายามสงบสติอารมณ์และบอกตัวเองว่า เสียงนั้นเป็นเพียงเสียงลมที่พัดผ่าน แต่ยิ่งฉันพยายามไม่สนใจ เสียงกระซิบนั้นก็ยิ่งดังขึ้นในหูของฉัน เสียงนั้นเหมือนเสียงของคนหลายคนกำลังพูดคุยกัน แต่ฉันไม่สามารถจับคำพูดได้ชัดเจน มันฟังดูเหมือนเสียงร้องไห้ และเสียงหัวเราะผสมกัน ความหนาวเย็นเริ่มซึมเข้าในจิตใจของฉัน ฉันรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับตาดูฉันอยู่ ฉันกอดกระเป๋าแน่นและพยายามทำใจให้สงบ ฉันภาวนาให้การเดินทางในค่ำคืนนี้จบลงอย่างรวดเร็ว และหวังว่าฉันจะสามารถหาคำตอบเกี่ยวกับเสียงเหล่านี้ได้ในที่สุด เมื่อเสียงกระซิบในหูของฉันเริ่มดังขึ้นจนทนไม่ได้ ฉันตัดสินใจว่าต้องทำอะไรบางอย่าง ฉันลุกขึ้นยืน และเดินไปที่กระเป๋ารถเมล์ที่นั่งอยู่ด้านหน้าของรถเมล์ ฉันรู้สึกว่าต้องหาคำตอบเกี่ยวกับผู้โดยสารหญิงคนนั้น และเสียงกระซิบที่ฉันได้ยิน พี่คะ ฉันเรียกกระเป๋ารถเมล์ด้วยเสียงที่สั่น ผู้โดยสารหญิงคนนั้นที่นั่งอยู่ที่เบาะหลังสุด เธอเป็นใครหรอคะ กระเป๋ารถเมล์หันมามองฉันด้วยสายตาประหลาดใจ หมายถึงใครหรอคะ เบาะหลังสุดไม่มีคนนั่งนะคะ กระเป๋ารถเมล์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า อ๋อ คุณคงหมายถึงผู้หญิงที่เคยประสบอุบัติเหตุที่นี่ เมื่อหลายปีก่อนใช่ไหมคะ ฉันรู้สึกหนาวเย็นในใจ เมื่อได้ยินคำตอบนั้น อุบัติเหตุหรอคะ เกิดอะไรขึ้นคะ กระเป๋ารถเมล์เริ่มเล่าเรื่องราวให้ฟัง เมื่อหลายปีก่อน มีอุบัติเหตุรถเมล์ชนตรงนี้ มีผู้เสียชีวิตหลายคน รวมถึงผู้หญิงคนนั้นด้วย เธอเป็นนักศึกษาที่กลับบ้านดึก หลังจากทำงานพิเศษที่ร้านกาแฟ เธอรีบขึ้นรถเมล์สายสุดท้ายเพื่อกลับบ้าน แต่เกิดอุบัติเหตุที่นี่ ทำให้เธอเสียชีวิตทันที ฉันรู้สึกหนาวเย็นในใจมากขึ้น เมื่อได้ยินเรื่องราวนี้ แล้วเสียงกระซิบที่ฉันได้ยินล่ะคะ มันเป็นเสียงของเธอหรือเปล่า กระเป๋ารถเมล์พยักหน้า บางคนบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบเหมือนกัน บางคนบอกว่าเป็นเสียงของวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ เพราะไม่สามารถจากไปได้ ฉันเริ่มรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น แล้วผู้โดยสารหญิงคนนั้น เธอยังอยู่ที่นี่อยู่ใช่ไหมคะ กระเป๋ารถเมล์พยักหน้าอีกครั้ง ใช่ค่ะบางครั้ง เธอจะปรากฏตัวให้ผู้โดยสารเห็นเพื่อเตือนให้ระวัง และไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอีก ฉันเริ่มรู้สึกหนาวเย็นและหวาดกลัวมากขึ้น เมื่อได้ยินเรื่องราวนี้ ฉันกลับไปนั่งที่เดิม และหันกลับไปมองผู้โดยสารหญิงคนนั้นอีกครั้ง เธอยังคงนั่งอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้ฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เธอคือวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ เวลาผ่านไปเหมือนช้าลงทุกวินาที ฉันรู้สึกว่ารถเมล์คืนนั้นยาวนานกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ฉันนั่งเกร็งและพยายามไม่คิดมาก แต่ความกลัวก็ยังคงอยู่ในใจ ฉันภาวนาให้การเดินทางในค่ำคืนนี้จบลงอย่างรวดเร็ว ฉันนั่งนิ่งอยู่ที่เบาะ พยายามเก็บอาการกลัวที่ถาโถมเข้ามา ฉันรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามาในทุกอณูของร่างกาย ความรู้สึกหวาดผวา และความกลัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคิดถึงเรื่องราวที่กระเป๋ารถเมล์เล่าให้ฟัง เสียงกระซิบยังคงดังก้องอยู่ในหูของฉัน มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยความตาย ฉันพยายามไม่คิดมากและหันไปมองผู้โดยสารหญิงคนนั้นอีกครั้ง คราวนี้ฉันเห็นเธอก้มหน้าลง และเริ่มร้องไห้ น้ำตาใสๆไหลลงมาอาบแก้มของเธอ ฉันรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นทุกวินาที ฉันหันกลับไปมองด้านหน้า และเห็นกระเป๋ารถเมล์หันมามองฉัน ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเห็นใจ เธอเหมือนจะเข้าใจความกลัวของฉัน และพยายามส่งสัญญาณให้ฉันรู้ว่า เธออยู่ตรงนี้หากฉันต้องการความช่วยเหลือ เมื่อรถเมล์ใกล้จะถึงป้ายที่ฉันจะลง ฉันรู้สึกว่าหัวใจของฉันเต้นแรงขึ้น ความกลัวในใจของฉันทำให้ฉันรู้สึกว่าการเดินทางนี้ไม่มีวันสิ้นสุด ฉันเริ่มนับวินาทีที่เหลือจนกว่าฉันจะถึงที่หมาย และสามารถลงจากรถเมล์ได้ เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหูของฉัน ฉันรู้สึกว่ามันยิ่งใกล้เข้ามา และชัดเจนขึ้นทุกขณะ ฉันพยายามเพ่งสมาธิและมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงไฟของป้ายรถเมล์ที่ใกล้เข้ามา ฉันรู้สึกเหมือนแสงไฟนั้นเป็นความหวังเดียวที่ฉันมีในตอนนี้ เมื่อรถเมล์หยุดที่ป้าย ฉันรีบลุกขึ้นและเดินไปที่ประตูรถอย่างรวดเร็ว ความกลัวทำให้ขาของฉันสั่น ฉันหันกลับไปมองผู้โดยสารหญิงคนนั้นอีกครั้ง และเห็นว่าเธอยังคงนั่งอยู่ที่เดิม แต่แววตาของเธอเหมือนจะมองมาที่ฉัน ฉันรู้สึกหนาวเย็นและหวาดผวา แต่ฉันต้องการลงจากรถเมล์นี้ ฉันหันกลับไปมองกระเป๋ารถเมล์และเห็นว่าเธอยิ้มให้ฉันอย่างอบอุ่น ฉันก้าวลงจากรถเมล์และรู้สึกถึงอากาศบริสุทธิ์ที่พัดผ่านเข้ามา ฉันรู้สึกเหมือนเพิ่งรอดพ้นจากความตาย ฉันหันกลับไปมองรถเมล์ที่กำลังแล่นออกไป และเห็นผู้โดยสารหญิงคนนั้นยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ฉันเดินออกจากป้ายรถเมล์และรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่เริ่มเบาบางลง ฉันภาวนาให้วิญญาณของเธอพบทางไปสู่ความสงบสุขและหวังว่าจะไม่ต้องพบเจอกับเรื่องน่ากลัวเช่นนี้อีก เมื่อฉันเดินเข้ามาในเขตที่อยู่อาศัยที่มีแสงไฟสว่าง ฉันรู้สึกได้ถึงความปลอดภัยมากขึ้น เสียงกระซิบหายไปและความหนาวเย็นในใจเริ่มหายไปด้วย ฉันรู้สึกเหมือนเพิ่งหลุดพ้นจากฝันร้ายและเข้าสู่ความเป็นจริงอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหนาวเย็นจากฝันร้ายที่ยังคงติดอยู่ในใจ ภาพของผู้โดยสารหญิงคนนั้น ยังคงชัดเจนในหัวของฉัน ราวกับเธอกำลังมองมาที่ฉัน ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความทุกข์ ขณะที่ทำงานพิเศษที่ร้านกาแฟ ฉันไม่สามารถมีสมาธิได้เลย ความคิดของฉันหมุนวนอยู่กับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ฉันตัดสินใจว่าต้องเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง ฉันเลือกที่จะบอกหัวหน้าของฉัน ซึ่งเป็นคนที่เข้าใจและรับฟังปัญหาของฉันเสมอ หัวหน้าคะ ฉันมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง ฉันเริ่มด้วยน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อย หัวหน้าหันมามองฉันด้วยสายตาอ่อนโยน เกิดอะไรขึ้นหรอ ฉันสูดลมหายใจลึกๆ ก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนรถเมล์สายสุดท้ายให้เธอฟัง ตั้งแต่เสียงกระซิบที่น่ากลัว จนถึงผู้โดยสารหญิงที่เป็นวิญญาณ และเรื่องเล่าเกี่ยวกับอุบัติเหตุในอดีต หัวหน้าฟังฉันอย่างตั้งใจ และไม่ขัดจังหวะ เมื่อฉันเล่าจบ หัวหน้าพยักหน้า และพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พี่เข้าใจความกลัวของเธอ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเจอกับอะไรแบบนี้ พี่จะอนุญาตให้เธอเลิกงานเร็วขึ้นนะ ไม่ต้องขึ้นรถเมล์สายสุดท้ายอีกแล้ว ฉันรู้สึกโล่งใจมากที่หัวหน้าเข้าใจและยินดีช่วยเหลือฉัน ขอบคุณมากค่ะหัวหน้า ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลย หลังจากนั้น ฉันไม่เคยขึ้นรถเมล์สายสุดท้ายอีกเลย ฉันเปลี่ยนตารางเวลาทำงานและพยายามกลับบ้านให้เร็วขึ้น แม้ว่าฉันจะยังคงมีความกลัวอยู่ในใจ แต่ฉันรู้ว่าการเลิกงานเร็วขึ้น และไม่ต้องเผชิญกับวิญญาณนั้นจะช่วยให้ฉันรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น เวลาผ่านไป ฉันเริ่มรู้สึกดีขึ้นทีละน้อย ภาพของผู้โดยสารหญิงคนนั้นเริ่มเลือนลางไปจากความทรงจำของฉัน แต่บางครั้งในความฝัน ฉันยังคงเห็นเธออยู่ในเงามืดของรถเมล์ คืนหนึ่ง ฉันตัดสินใจกลับไปที่ป้ายรถเมล์ที่ฉันเคยลง ฉันนำดอกไม้ไปวางไว้ที่นั่น เพื่อส่งความปรารถนาดีให้กับวิญญาณของเธอ ฉันภาวนาให้เธอพบทางไปสู่ความสงบสุข และขอให้เธอได้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่เธอประสบอยู่ จากเหตุการณ์นี้ ฉันได้เรียนรู้ถึงความเปราะบางของชีวิต และความสำคัญของการมีความกล้าเผชิญกับความกลัว ฉันหวังว่าเรื่องราวของฉันจะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับคนอื่นๆ ที่อาจจะต้องเผชิญกับความกลัว และความท้าทายเช่นเดียวกับฉัน แม้ว่าฉันจะไม่ขึ้นรถเมล์สายสุดท้ายอีกต่อไป แต่ฉันยังคงมีความเคารพและความเห็นใจต่อวิญญาณของผู้โดยสารหญิงคนนั้น ฉันหวังว่าเธอจะพบทางไปสู่ความสงบสุข และไม่ต้องวนเวียนอยู่ในความทุกข์อีกต่อไป